เคยไหมครับที่รู้สึกเหมือนชีวิตดำเนินไปเรื่อยๆเหมือนสายน้ำที่ไม่เคยหยุดนิ่งแต่เราเองกลับรู้สึกเหมือนถูกพัดพาไปโดยไม่รู้ทิศทางที่แท้จริง หรือบางทีเราอาจจะกำลังวิ่งตามความฝันบางอย่างอย่างสุดกำลังแต่กลับรู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างในชีวิตยังขาดหายไป ชีวิตของเราทุกคนเปรียบเสมือนการเดินทางที่แสนยาวไกลเต็มไปด้วยเรื่องราวสีสันและบทเรียนมากมายบางครั้งก็สุขล้นบางครั้งก็ท้าทายจนแทบหมดแรงแต่ไม่ว่าเส้นทางจะเป็นอย่างไรการมีความเข้าใจในบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับการใช้ชีวิต อาจเป็นเหมือนเข็มทิศที่จะช่วยนำทางให้เราก้าวเดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงและมีความสุขมากยิ่งขึ้น วันนี้ผมอยากจะชวนคุณมาเปิดประตูสู่ห้าแนวคิดสำคัญที่จะเป็นเหมือน คู่มือในการเดินทางของชีวิตเพื่อให้เราได้มองเห็นโลกและตัวเองในมุมมองใหม่ๆและค้นพบความหมายที่แท้จริงของการมีชีวิตอยู่พร้อมที่จะออกเดินทางไปพร้อมกันหรือยังครับ หัวข้อแรกที่เราจะมาสำรวจกันก็คือ ความไม่แน่นอนคือเรื่องธรรมดาฟังดูอาจจะเหมือนเป็นเรื่องที่เราต่างก็รู้กันอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ลองถามตัวเองดูจริงๆจังๆสักครั้งว่าเรายอมรับความไม่แน่นอนนี้จริงๆหรือเปล่า ลองนึกภาพตามนะครับเราวางแผนอนาคตไว้อย่างสวยงามตั้งเป้าหมายชีวิตไว้อย่างชัดเจนวาดภาพความสำเร็จไว้ในหัวอย่างละเอียดราวกับดูภาพยนตร์แต่แล้วจู่ๆก็มีเหตุการณ์ ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเหมือนมีใครมาตัดฉากในหนังที่เรากำลังฉายอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยอย่างฝนตกจนแผนเที่ยวต้องล่มหรือเรื่องใหญ่โตอย่างการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตการสูญเสียหรือแม้แต่โรคภัยไข้เจ็บ ในความเป็นจริงแล้วชีวิตของเราไม่เคยหยุดนิ่งอยู่กับที่เลยครับทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาเหมือนกับฤดูกาลที่หมุนเวียนหรือกระแสน้ำที่ไม่เคยไหลกลับทางเดิมการยึดติดกับความคาดหวังเดิมๆหรือพยายามควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างให้อยู่ในกรอบที่เราสร้างขึ้นอาจนำมาซึ่งความทุกข์และความผิดหวังได้ง่าย ลองเปลี่ยนมุมมองดูไหมครับแทนที่จะมองว่าความไม่แน่นอนคืออุปสรรคที่เข้ามาขัดขวางแผนของเราลองมองว่ามันคือส่วนหนึ่ง ของชีวิตคือรสชาติที่ทำให้ชีวิตของเราไม่จืดชืดและเป็นโอกาสให้เราได้เรียนรู้ที่จะยืดหยุ่นปรับตัวและค้นพบศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวเรา การยอมรับความไม่แน่นอนไม่ได้หมายความว่า เราจะต้องยอมแพ้ต่อทุกสิ่งนะครับแต่หมายถึงการที่เราตระหนักว่ามีบางสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้และหันมาโฟกัสกับสิ่งที่เราสามารถจัดการได้นั่นก็คือ การตอบสนองของเราต่อสิ่งที่เกิดขึ้นต่างหาก เมื่อเราปล่อยวางความต้องการที่จะควบคุมทุกสิ่ง และเปิดใจให้กับความเป็นไปได้ใหม่ๆ เราอาจจะพบว่ามีโอกาสและทางออกที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อนซ่อนอยู่ในความไม่แน่นอนนั้นเองเหมือนกับการล่องเรือในทะเลเราไม่สามารถควบคุมทิศทางลมหรือคลื่นได้ทั้งหมด แต่เราสามารถเรียนรู้ที่จะปรับใบเรือและบังคับทิศทาง ให้ไปถึงจุดหมายได้ในที่สุดครับคุณคิดว่าอย่างไรบ้างครับ มาถึงหัวข้อที่สองกันแล้วนะครับนั่นก็คือ ความสัมพันธ์ที่ดีคือรากฐาน หัวข้อนี้อาจจะฟังดูอบอุ่นและคุ้นเคย แต่ผมอยากจะชวนให้เราลงลึกไปในความหมาย และความสำคัญของมันอีกสักหน่อยครับ ลองจินตนาการถึงบ้านสักหลัง รากฐานที่แข็งแรงและมั่นคงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดใช่ไหมครับ เพราะถ้าไม่มีรากฐานที่ดีต่อให้ตัวบ้านจะสวยงามแค่ไหน หรือตกแต่งหรูหราเพียงใดก็อาจจะสั่นคลอนและพังทลายลงมาได้ในที่สุด ความสัมพันธ์ที่ดีก็เปรียบเสมือนรากฐานที่แข็งแรงของชีวิตเราครับ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวเพื่อนสนิทคนรัก หรือแม้แต่เพื่อนร่วมงานคนเหล่านี้คือ ทีมสนับสนุน ที่สำคัญของเราพวกเขาคือคนที่อยู่เคียงข้างเราในวันที่เรามีความสุข และเป็นไหล่ให้เราพักพิงในวันที่เราอ่อนล้า การมีคนที่เข้าใจเห็นอกเห็นใจ และพร้อมที่จะรับฟังเราอย่างแท้จริงเป็นเหมือน พลังใจที่ช่วยให้เราสามารถเผชิญหน้ากับความท้าทายต่างๆ ในชีวิตได้อย่างเข้มแข็งมากขึ้นลองนึกดูสิครับว่าเวลาที่เรามีเรื่องทุกข์ใจ การได้ระบายให้คนที่ไว้ใจฟังมันช่วยให้ความรู้สึกหนักอึ้งในใจเบาลงได้มากแค่ไหน หรือในวันที่เราประสบความสำเร็จการได้แบ่งปันความสุขกับคนที่เรารักมันช่วยเพิ่มพูนความสุขนั้นให้มากยิ่งขึ้นขนาดไหน แต่ความสัมพันธ์ที่ดีไม่ได้เกิดขึ้นเองนะครับ มันต้องอาศัยการ ลงทุน และดูแล อย่างสม่ำเสมอเหมือนกับการรดน้ำพรวนดินให้ต้นไม้เติบโตการสื่อสารอย่างเปิดอกและจริงใจ การรับฟังความคิดเห็นของงออีกฝ่าย การแสดงความเห็นอกเห็นใจ และการให้อภัยเมื่อเกิดความผิดพลาดล้วนเป็น อาหาร ที่หล่อเลี้ยงความสัมพันธ์ให้แข็งแรง บางครั้งในชีวิตที่เร่งรีบเราอาจจะละเลยความสำคัญของการดูแลความสัมพันธ์เหล่านี้ไปบ้างแต่ลองหยุดพักสักนิดแล้วหันกลับมาใส่ใจคนรอบข้างดูนะครับ การโทรศัพท์หาเพื่อนเก่า การใช้เวลาร่วมกับครอบครัวการแสดงความรัก และความขอบคุณต่อคนรัก หรือแม้แต่การเป็นผู้ฟังที่ดีให้กับเพื่อนร่วมงานอาจเป็น ยาชูกำลังที่สำคัญต่อทั้งตัวเราและคนที่เรารัก ความสัมพันธ์ที่ดีไม่ได้จำกัดอยู่แค่ปริมาณนะครับ แต่เน้นที่คุณภาพ การมีเพื่อนสนิทเพียงไม่กี่คนที่เข้าใจเราอย่างลึกซึ้งอาจมีค่ามากกว่าการมีคนรู้จักมากมาย แต่ไม่รู้สึกใกล้ชิดการสร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริงต้องอาศัยความจริงใจความเชื่อใจ และการให้เกียรติซึ่งกันและกัน คุณเคยสังเกตไหมครับว่าในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดของชีวิตคนที่เรานึกถึงเป็นอันดับแรกมัก จะเป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิด และมีความหมายกับเรานั่นเป็นเพราะความสัมพันธ์ที่ดีคือ Safety Net ที่คอยรองรับเราเมื่อเราพลาดพลั้งและเป็น แสงสว่าง ที่นำทางเราในวันที่มืดมิดที่สุดคุณคิดว่าความสัมพันธ์แบบไหนที่มีความหมายกับคุณมากที่สุดครับ มาถึงหัวข้อที่สามแล้วนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญไม่แพ้สองหัวข้อแรกเลยนั่นก็คือ การดูแลตัวเองทั้งกายและใจสำคัญเท่ากัน หลายครั้งที่เราอาจจะให้ความสำคัญกับการดูแลร่างกายภายนอกแต่กลับละเลยสุขภาพจิตใจ หรือในทางกลับกันบางคนอาจจะใส่ใจเรื่องจิตใจมาก แต่ไม่ดูแลร่างกายให้แข็งแรง ซึ่งในความเป็นจริงแล้วสุขภาพกายและสุขภาพใจนั้น เชื่อมโยงกันอย่างแยกไม่ออกครับ ลองนึกภาพร่างกายของเราเป็นเหมือน ยานพาหนะที่พาเราเดินทางไปในชีวิตนี้ และจิตใจของเราก็เป็นเหมือน คนขับที่ควบคุมทิศทางท่ายานพาหนะของเราไม่ได้รับการดูแลที่ดีเครื่องยนต์ขัดข้องหรือยางแบนการเดินทางของเราก็จะติดขัดและไม่ราบรื่นในขณะเดียวกันถ้าคนขับของเราอ่อนล้าท้อแท้หรือไม่มีสมาธิแม้ว่า ยานพาหนะจะสมบูรณ์พร้อมแค่ไหนการเดินทางก็อาจจะไม่มีความสุขและอาจเกิดอุบัติเหตุได้ การดูแลร่างกายเป็นเรื่องที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอพักผ่อนให้เพียงพอและตรวจสุขภาพเป็นประจำสิ่งเหล่านี้เป็นเหมือนการบำรุงรักษายานพาหนะของเราให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอเมื่อร่างกายของเราแข็งแรงเราก็จะมีพลังงานมีความกระปรี้กระเปร่า และสามารถทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตได้อย่างเต็มที่ แต่สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการดูแลจิตใจ ซึ่งอาจจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่มีผลกระทบต่อความรู้สึกความคิดและพฤติกรรมของเราอย่างมากการดูแลจิตใจ อาจรวมถึงการทำกิจกรรมที่เราชื่นชอบการใช้เวลากับคนที่เรารักการฝึกสติการทำสมาธิการอ่านหนังสือการฟังเพลงหรือแม้แต่การได้อยู่กับตัวเองเพื่อทบทวนเรื่องราวต่างๆในวันที่เรารู้สึกเครียดกดดันหรือเศร้าการดูแลจิตใจตัวเองเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งการปล่อยให้ความรู้สึกด้านลบลากยาวไปอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายของเราได้เช่นกันเช่นนอนไม่หลับปวดหัวหรือมีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารในทางกลับกันเมื่อจิตใจของเราสงบ และมีความสุขก็จะส่งผลดีต่อร่างกายทำให้เรามีภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้นและรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่า การดูแลตัวเองทั้งกายและใจจึงเป็นการสร้างสมดุล ให้กับชีวิตของเราเหมือนกับการดูแลรถยนต์ทั้งภายนอกและภายในเครื่องยนต์ให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ การละเลยส่วนใดส่วนหนึ่งไปอาจส่งผลเสียต่อภาพรวมของการใช้ชีวิตของเราได้ บางครั้งการดูแลตัวเองอาจดูเหมือนเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาและความพยายามแต่จริงๆแล้วมันสามารถเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันได้เช่นการดื่มน้ำให้เพียงพอการเดินเล่นในสวนสาธารณะการฟังเพลงที่ชอบหรือการพูดคุยกับเพื่อนสนิทสัก สิบถึงสิบห้า นาทีสิ่งเหล่านี้เป็นการเติมพลัง ให้กับทั้งร่างกายและจิตใจของเราได้ คุณเคยสังเกตไหมครับว่าในวันที่คุณรู้สึกร่างกายแข็งแรงและจิตใจสดชื่น คุณจะสามารถรับมือกับปัญหาต่างๆได้ดีขึ้น และมีความสุขกับสิ่งต่างๆรอบตัวมากขึ้น นั่นเป็นเพราะการดูแลตัวเองทั้งกายและใจเป็นเหมือนเกราะป้องกัน ที่ช่วยให้เราพร้อมเผชิญกับทุกสถานการณ์ในชีวิตคุณมีวิธีดูแลตัวเองทั้งสองด้านอย่างไรบ้างครับ มาถึงหัวข้อที่สี่กันแล้วนะครับ หัวข้อนี้อาจจะฟังดูเป็นการเดินทางที่ไม่มีวันสิ้นสุดแต่ก็เป็นหัวใจสำคัญของการมีชีวิต ที่เต็มเปี่ยมนั่นก็คือ การเรียนรู้และเติบโตเป็นกระบวนการตลอดชีวิต โลกของเราหมุนไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้งเทคโนโลยีใหม่ๆ เกิดขึ้นทุกวันความรู้และข้อมูลก็เพิ่มพูนขึ้นอย่างรวดเร็วลองนึกดูสิครับว่าสิ่งที่เราเคยเรียนรู้มาเมื่อสิบปีที่แล้วบางอย่างอาจจะล้าสมัยไปแล้ว ก็ได้การหยุดนิ่งอยู่กับความรู้หรือทักษะเดิมๆ ก็เหมือนกับการที่เราพยายามจะพายเรือทวนกระแสมันเหนื่อยเปล่า และอาจจะทำให้เราถูกทิ้งไว้ข้างหลังในที่สุด การเรียนรู้ในที่นี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในห้องเรียน หรือการอ่านหนังสือเพียงอย่างเดียวนะครับ มันหมายรวมถึงการเปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ๆ การพัฒนาทักษะที่หลากหลายการทำความเข้าใจโลกและผู้คนรอบข้างรวมถึงการเรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเองด้วย ลองมองว่าชีวิตคือ ห้องเรียน ขนาดใหญ่ที่มีบทเรียนมากมายซ่อนอยู่ในทุกสถานการณ์ที่เราเผชิญไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จความล้มเหลวความสุขหรือความทุกข์ทุกสิ่งล้วนเป็นโอกาสให้เราได้เรียนรู้และเติบโตขึ้นทั้งสิ้น การเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อาจจะเริ่มต้นจากการลองทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำการอ่านหนังสือในแนวที่เราไม่คุ้นเคย การเข้าร่วมกิจกรรมหรือคอร์สเรียนต่างๆ หรือแม้แต่การพูดคุยกับคนที่มาจากภูมิหลัง หรือมีความคิดที่แตกต่างจากเราการทำเช่นนี้จะช่วยขยายมุมมองของเราให้กว้างขึ้น และทำให้เราเข้าใจโลกในหลายมิติมากขึ้น การพัฒนาทักษะไม่ว่าจะเป็นทักษะทางด้านอาชีพ ทักษะทางสังคม หรือทักษะในการจัดการชีวิตเป็นสิ่งที่สำคัญในการก้าวหน้า และประสบความสำเร็จในชีวิตการฝึกฝน และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอจะช่วยเพิ่มความมั่นใจ และความสามารถในการรับมือกับความท้าทายต่างๆ และที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการเรียนรู้จากความผิดพลาด ไม่มีใครที่ไม่เคยทำผิดพลาด การมองว่าความผิดพลาดเป็นครูที่ดีที่สุดคนหนึ่งจะช่วยให้เราไม่จมอยู่กับความเสียใจ แต่สามารถนำบทเรียนจากความผิดพลาดนั้น มาปรับปรุง และพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นได้ การเรียนรู้และเติบโตจึงเป็นกระบวนการที่ไม่มีวันสิ้นสุดตราบใด ที่เรายังมีลมหายใจเราก็ยังมีโอกาสที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และพัฒนาตัวเอง ให้เป็นคนที่ดีขึ้นได้เสมอเหมือนกับการเดินทาง ในทุกๆก้าวที่เราเดินเราจะได้พบเจอกับภูมิประเทศใหม่ๆ ผู้คนใหม่ๆ และประสบการณ์ใหม่ๆ ที่จะหล่อหลอมให้เราเติบโตขึ้น คุณเคยรู้สึกไหมครับว่าทุกช่วงอายุของชีวิตเราก็มีบทเรียนและความท้าทายที่แตกต่างกันไปนั่นเป็นเพราะชีวิตคือการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องคุณคิดว่าอะไรคือสิ่งที่คุณอยากเรียนรู้หรือพัฒนาต่อไปในชีวิตบ้างครับ มาถึงหัวข้อสุดท้ายแล้วนะครับซึ่งผมมองว่าเป็นเหมือนหัวใจที่จะหล่อเลี้ยง ให้การเดินทางในชีวิตของเรามีความหมายและมีคุณค่าอย่างแท้จริงนั่นก็คือ การมีความหมายและเป้าหมายในชีวิต ลองถามตัวเองดูนะครับว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณตื่นขึ้นมาในตอนเช้าด้วยความรู้สึกกระตือรือร้น อะไรคือสิ่งที่คุณทำแล้วรู้สึกว่ามันมีความสำคัญและสร้างผลกระทบที่ดีไม่ว่าจะเป็นต่อตัวคุณเองหรือผู้อื่น การมีความหมายในชีวิตคือการที่เราค้นพบคุณค่าที่เรายึดถือ และพยายามดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกับคุณค่านั้นมันอาจจะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือผู้อื่นการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆการความรู้การพัฒนาตนเองหรือการสร้างความสุขให้กับคนที่เรารัก เมื่อเรามีความหมายเป็นเหมือนเข็มทิศมันจะช่วยนำทางให้เราตัดสินใจในเรื่องต่างๆของชีวิตได้ง่ายขึ้นและทำให้เรามีความรู้สึกอิ่มเอมใจกับสิ่งที่เราทำแม้ว่าบางครั้งมันอาจจะไม่ได้นำมาซึ่งผลตอบแทนที่เป็นรูปธรรมเสมอไป ส่วนเป้าหมายในชีวิตก็เปรียบเสมือนจุดหมายปลายทางที่เราต้องการจะไปให้ถึงมันอาจจะเป็นเป้าหมายระยะสั้นเช่นการทำงานให้สำเร็จลุล่วงการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆหรือเป้าหมายระยะยาวเช่นการสร้างครอบครัวที่อบอุ่นการประสบความสำเร็จในอาชีพหรือการทำประโยชน์ให้กับสังคม การมีเป้าหมายจะช่วยให้เรามีแรงจูงใจและทิศทางในการดำเนินชีวิตมันทำให้เรามีสิ่งที่ต้องโฟกัสและพยายามไปให้ถึงแม้ว่าระหว่างทางอาจจะมีอุปสรรคและความท้าทายเข้ามาบ้าง แต่เมื่อเรามีเป้าหมายที่ชัดเจน มันจะช่วยให้เรามีความมุ่งมั่นและไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ความหมายและเป้าหมายในชีวิตนั้นเชื่อมโยงกันอย่างใกล้ชิดครับบ่อยครั้งที่เป้าหมายของเราก็สะท้อนถึงคุณค่าและความหมายที่เราให้ความสำคัญยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณให้คุณค่ากับการช่วยเหลือผู้อื่นเป้าหมายของคุณอาจจะเป็นการทำงานในองค์กรการกุศล หรือการเป็นอาสาสมัคร การค้นหาความหมายและเป้าหมายในชีวิตอาจต้องใช้เวลาและการสำรวจตัวเองบางครั้งเราอาจจะต้องลองทำสิ่งต่างๆมากมายเพื่อที่จะค้นพบว่าอะไรคือสิ่งที่จุดประกายความสนใจและความหลงใหลในตัวเราอย่างแท้จริง ไม่ว่าความหมายและเป้าหมายในชีวิตของคุณจะเป็นอะไร สิ่งสำคัญคือการที่คุณได้ตระหนักถึงมันและพยายามดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกับสิ่งนั้น การใช้ชีวิตโดยไม่มีความหมายและเป้าหมายอาจทำให้เรารู้สึกเหมือนเรือที่ลอยเคว้งคว้างกลางทะเลโดยไม่รู้ว่าจะไปทิศทางไหน ลองใช้เวลาสักครู่เพื่อคิดทบทวนดูนะครับว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณ คุณอยากจะสร้างผลกระทบอะไรให้กับโลกใบนี้บ้าง การมีความหมายและเป้าหมายในชีวิตไม่ใช่เรื่องที่ยิ่งใหญ่ หรือซับซ้อนเสมอไปมันอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยในชีวิตประจำวันก็ได้เพียงแค่สิ่งนั้น ทำให้คุณรู้สึกเติมเต็ม และมีความสุขอย่างแท้จริง เมื่อเราใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย และมีเป้าหมายเราจะรู้สึกถึงพลัง และความกระตือรือร้นที่มากขึ้น เราจะสามารถเผชิญหน้ากับความท้าทายต่างๆ ได้อย่างมีสติ และเราจะรู้สึกว่าชีวิตของเรานั้นมีคุณค่าและไม่ได้สูญเปล่าคุณคิดว่าอะไรคือความหมายและเป้าหมายในชีวิตของคุณครับ และแล้วการเดินทางสำรวจ ห้า สิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับการใช้ชีวิตของเราก็มาถึงจุดสุดท้ายแล้วนะครับ หวังว่าแนวคิดเหล่านี้จะเป็นเหมือน ประกายไฟ เล็กๆที่จุดประกายความคิดและแรงบันดาลใจให้กับคุณไม่มากก็น้อย ตลอดการพูดคุยกันมา เราได้สัมผัสถึงความไม่แน่นอนที่เป็นธรรมชาติของชีวิตความสำคัญของความสัมพันธ์ ที่ดีที่เป็นเหมือนรากฐานอันแข็งแกร่งพลังของการดูแลตัวเองทั้งร่างกายและจิตใจอย่างสมดุลการเรียนรู้และเติบโตที่ไม่เคยหยุดนิ่ง และท้ายที่สุดคือการค้นหาความหมายและเป้าหมายที่จะนำทางชีวิตของเรา ผมเชื่อว่าไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวสำหรับการใช้ชีวิตที่ดีที่สุด เพราะชีวิตของแต่ละคนก็แตกต่างกันไปเหมือนกับลายนิ้วมือที่ไม่ซ้ำใครสิ่งที่ผมได้แบ่งปันไปเป็นเพียงแนวทางเป็นเหมือนเครื่องมือที่จะช่วยให้คุณได้สำรวจและทำความเข้าใจชีวิตในมุมมองที่กว้างขึ้น สิ่งสำคัญที่สุดคือการนำเอาแนวคิดเหล่านี้ไป ใคร่ครวญและปรับใช้ ให้เข้ากับบริบท และประสบการณ์ชีวิตของคุณเองลองสังเกตตัวเองลองมองโลกลองพูดคุยกับผู้คนรอบข้างและค้นหาสิ่งที่สอดคล้องกับคุณค่าและความเชื่อของคุณอย่างแท้จริง การใช้ชีวิตคือการเดินทางที่ไม่สิ้นสุดเต็มไปด้วยการเรียนรู้การเติบโต และการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอขอให้คุณสนุกกับการเดินทางครั้งนี้เปิดใจให้กับทุกประสบการณ์ที่เข้ามาไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์เพราะทุกสิ่งล้วนมีคุณค่าและบทเรียนที่ซ่อนอยู่ และที่สำคัญที่สุดอย่าลืมที่จะใจดีกับตัวเอง และมีความสุขกับปัจจุบันขณะนะครับเพราะชีวิตนั้นสั้นนักจงใช้ทุกวันให้มีความหมาย และสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับตัวเองและผู้อื่น ขอให้การเดินทางในชีวิตของคุณเต็มไปด้วยความหมายความสุข และการเติบโตอย่างงดงามครับ หากมีสิ่งใดที่ผมสามารถช่วยเหลือหรือพูดคุยด้วยได้อีก ในอนาคตผมยินดีเสมอครับ